งานโครงการหลวงนะครับ ซึ่งโครงการหลวงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาครับ พร้อมโชว์ศักยภาพการพัฒนาโครงการหลวงอย่างยั่งยืนครับ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ศาสตราจารย์อานัทตันโช และนายอภิชัย มัทวพันธ์ที่ปรึกษาแผนกประชาสัมพันธ์ และการสื่อสารองค์กรมูลนิธิโครงการหลวงเปิดเผยว่า มูลนิธิโครงการหลวงเตรียมจัดงานส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาอย่างเป็นทางการ ควบคู่กับงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้ โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ มูลนิธิโครงการหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สำหรับงานโครงการหลวงจะมีการจัดแสดงนิทรรศการที่น่าสนใจเกี่ยวกับงานพัฒนาของมูลนิธิ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าพรีเมียมจากโครงการหลวง เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงาน สร้างการรับรู้และกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการสนับสนุนโครงการหลวงได้อย่างทั่วถึง ไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนทั้งประชาชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชน ไปในงานโครงการหลวงครับวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมนะครับซึ่งในงานนี้ก็จะมีพิธีเปิดสถาบันการเรียนรู้นะครับเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาซึ่งรวบรวมเรื่องราวของงานโครงการหลวงตลอดห้าสิบหกปีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้วิธีแบบนี้ได้ถูกเอาไปใช้ทั่วโลกละนะครับเห็นว่าทั้งประเทศภูฏานทั้งประเทศโคลัมเบียที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดจะเปลี่ยนไปใช้วิธีของโครงการหลวงทั้งหมดเลยนะครับขณะเดียวกันเราก็ได้มีการจัดงานประจำปีนะครับซึ่งปีนี้เราเรียกว่างานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทัศมมหาราชานะฮะพระมหากรุณาธิคุณแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ